เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้นะผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่นะครับลูกค้านะ เป็นรุ่น GPX TUSCANY 150 นะครับผมนะ คันนี้เป็นรถออโต้นะฮะ เป็นแนวสกูตเตอร์นะครับ น่ารักใสๆใสๆนะฮะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยนะ คันนี้ชุดสีเดิมๆนะ เป็นสีเทาแลมโบสวยๆ กิ๊บๆแบบนี้เลยครับลูกค้านะ มาพร้อมกับกุญแจ keyless 1ดอกนะฮะลูกค้าดูได้เลยนะรถสวยสภาพใหม่มากนะครับผมท่อได้มาเป็นท่อเดิมจากโรงงานนะฮะคิ้วรถสวยๆเลยครับลูกค้า กิ๊บๆเลยนะฮะระบบไฟติดครบดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆนะไฟหน้ามีมาเป็น LED มาให้แล้วนะฮะคิ้วรถฝั่งนี้สวยๆกิ๊บๆเช่นกันนะฮะ สวยๆใสๆเลยนะครับผมนะยางยังดำๆอยู่เลยครับลูกค้าชุดสีฝั่งนี้อาจจะมีรอยบ้างนะฮะตามการใช้งานเพียงเท่านั้นนิดเดียวครับลูกค้าโซ่ เครื่องข้างเดิมๆเลยนะฮะข้างไม่ดังควันไม่ไหลเลยเดี๋ยวเรามา ดูที่เลขไมล์กันหน่อยนะฮะ นี่นะฮะเป็นกุญแจ keyless นะครับผม เลขไมล์อยู่ที่1,000 โลนะครับลูกค้าหลักพันโลเองนะเลขไมล์เจ้านี้อยู่ที่ 8,300 กิโลเมตรเท่านั้นครับลูกค้าโอ้โหไมล์น้อยมากๆเลย สตาร์ทง่ายๆเลยนะฮะเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะฮะรถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยครับผม บิดติดมือด้วยนะ เจ้า TUSCANY ตัวนี้อัตราเร่งตอนต้นดีมากๆเลยนะครับผมใครที่กำลังหาไว้ใช้ขับขี่จ่ายตลาดหรือขับขี่ใช้งานนะผมแนะนำเจ้าคันนี้ไม่แย่เลยนะฮะขับขี่ดีด้วยนะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ